ชื่อชื่อไง
เขามีชื่อเขา
ไปไม่มา โต้งซื้อ
มิวไหนบาซาบิ
นี่เขาเอาอันนี้ห่อไม่เหรอ
ไม่ได้เอามาครับ
ลืมเหรอ
ไม่ไม่ถ้าเป็นของดองจะไม่จะไม่เอาวาซาบิมา
อ๋อถ้าเป็นของดองจะไม่มีใช่ไหม
เอามา
แต่ถ้าเป็นซาซิมิจะเอา ชื่อชื่อไง
เขามีชื่อเขา
ไปไม่มา โต้งซื้อ
โอสั่งเป็นกิโลทันชอบชอบ กินพริกเกลือใส่ พริกเกลือ
มีวาซาบิไหมไม่มี
อ้อมอน อร่อยไหมคะ อันนี้กุ้งดอง
ตะเกียบพี่
อันนี้ ตะเกียบ น้ำจิ้มตะมุตะมิเนาะ
ผมไม่รู้ว่ากิน
อือหือ
ใช่ไหม
เอาเอาเอาปลาใส่ด้วยแล้ว กินพริกเกลือใส่ พริกเกลือ
มีวาซาบิไหมไม่มี
ลงใหม่นะคะลงใหม่จ้า เพราะว่า
ก็ไปทอดกินพรุ่งนี้ไง
เอาไปพัด
ฝาเขาซื้อ
กินพริกเกลือใส่ พริกเกลือ
มีวาซาบิไหมไม่มี
ถ้าที่อยู่ไม่ไหว
ก็นั้นเป็นแก๊งลูกหมูแล้ว
เออนอกนั้นแกงลูกหมูอ่ะ
แซลมอนอะไรตั้งหลายกล่อง
เออไม่เอา ไอ้น้ำจิ้ม เอา จัดการเร็วสมิ กินกุ้งเร็วกินกุ้งอ่ะถ้วยน้ำจิ้ม ไอ้ก้อย
ขอกล่องหนึ่งนะ
เอานี่ไข่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเด็กๆเร็ว พี่ก้องละแล้วไข่หลุดให้มันกล้ามก่อนนะไม่มีไข่
ไม่มีใครไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยขอโทษไอ้ก้อย
เอาพัดพัดทีนึงก่อนโต้ เอามาพัดทีนึงก่อน
ละร้อยตังตัง ต้องไปเคลียร์ยืมเลยยืมเขาไปแหนกตัง
หมึกย่างหอยหวานหมึกย่างแล้ว
ขอกล่องหนึ่งนะ
เอานี่ไข่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเด็กๆเร็ว พี่ก้องละอ้อมอน อร่อยไหมคะ อันนี้กุ้งดอง
ตะเกียบพี่
อันนี้ ตะเกียบ น้ำจิ้มตะมุตะมิเนาะ
ละร้อยตังตัง ต้องไปเคลียร์ยืมเลยยืมเขาไปแหนกตัง
หมึกย่างหอยหวานหมึกย่างแล้ว
ชื่อชื่อไง
เขามีชื่อเขา
ไปไม่มา ไอ้โจ้งซื้อ
โทษขออภัยที่
เออชอบกิน
สวยๆค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอดู
เบียร์
ไปจานแล้วจ้าไปจ้าไปจ้า
เบียร์มีประโยชน์ แข็งอยู่เต็มเลยซื้อมาสองถุง
เฮ้ยเต็มเลย เดี๋ยวเพราะว่ามันพริกเดี๋ยวไข่มันนั่น
มันจะหลุดเหรอ
อ้อมอน อร่อยไหมคะ อันนี้กุ้งดอง
ตะเกียบพี่
อันนี้ จิ้มตะมุตะมีเนาะโทษขออภัยที่ สวยๆค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอดูไปจานแล้วจ้าไปจ้าไปจ้า จัดการเร็วสมิ กินกุ้งเร็วกินกุ้งอ่ะถ้วยน้ำจิ้ม ไอ้ก้อย
จิ้มทะเลไงมันมีทรายอ่ะ
สามอย่างสามอย่าง
กล้องมันชอบเปลี่ยนเองอ่ะ ผมไม่รู้ว่ากิน
อือหือ
ใช่ไหม
เอาเอาเอาปลาใส่ด้วย จัดการเร็วสมิ กินกุ้งเร็วกินกุ้งอ่ะถ้วยน้ำจิ้ม ไอ้ก้อย
ผมไม่รู้ว่ากิน
อือหือ
ใช่ไหม
เอาเอาเอาปลาใส่ด้วยหอยหวานจ้ะ
หัวหมูเหรออยู่คนละทาง
ลงน้ำจิ้มหมดแล้วพี่
นู่นคนคนก่อไฟ
ก็นั้นเป็นแก๊งลูกหมูแล้ว
เออนอกนั้นแก๊งลูกหมูอ่ะ เออ ไอ้น้ำจิ้ม เอา
ก้อยแกะเก่งป่ะ
เก่งไม่เป็นเลย ร้อนว่ะเฮ้ย
ผมก็ลงมาจากเตา
เออร้อนว่ะ มิวไหนบาซาบิ
ตอนนี้หอมเหรอ
ไม่ได้เอามาครับ
ลืมเหรอ
ไม่ไม่ถ้าเป็นของดองจะไม่จะไม่เอาครับ
อ๋อถ้าเป็นของดองจะไม่มีใช่ไหม
เอามา
แต่ถ้าเป็นซาซิมิจะเอา
จิ้มพริกเกลือใส่ พริกเกลือ
มีไง
มีวาซาบิไม่มี
ถ้าที่อยู่ไม่ไหว
วายโอ้วาย หืม ออก
ไม่หาหมดเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้
ทำอะไรที่คุณแม่เหรอ
ถ่ายไปให้คุณแม่เอา มิวไหนบาซาบิ
ตอนนี้หอมเหรอ
ไม่ได้เอามาครับ
ลืมเหรอ
ไม่ไม่ถ้าเป็นของดองจะไม่จะไม่เอาครับ
อ๋อถ้าเป็นของดองจะไม่มีใช่ไหม
เอามา
แต่ถ้าเป็นซาซิมิจะเอา
ถ้วยน้ำจิ้ม เอามาหยิบกุ้งแล้วมาหยิบเอากุ้งแล้วเด็กๆกุ้งตัวโตโต ลงใหม่นะคะลงใหม่จ้า เพราะว่า
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมพัด
พรุ่งนี้ไง ฝาเขาซื้อ
นึกว่านึกว่านึกว่าไปย่าง
ทีมงานจะทีมงาน
ชื่อชื่อไง
เขามีชื่อเขา
ไปซื้อมา ไอ้โต้งซื้อ
ก้อยแกะเก่งป่ะ
ไม่เก่งไม่เป็นเลย อุ้ยร้อนว่ะเฮ้ย
คนเขาลงมาจากเตา
เออ ร้อนว่ะ ถ้วยน้ำจิ้มจ้า เอาหอยไม่ใช่สุกแล้วเหรอหอยไม่เอาของมาพริกอะ
ไม่เป็นหรอกไม่เอาเลยเลย พี่นันเอาไหมเปล่า
อะไรคะ
แข็งแล้ว เหรอ
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องเนาะสกิปป้อมอน อร่อยไหมคะ อันนี้กุ้งดอง
ตะเกียบพี่
น้ำจิ้มตะมุตะมิเนาะ
แข็งแล้ว เหรอ
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องเนาะสกิปมิวไหนบาซาบิ
ตอนนี้หอมเนี่ย
ไม่ได้เอามาครับ
ลืมเหรอ
ไม่ไม่ถ้าเป็นของดองจะไม่จะไม่เอา
อ๋อถ้าเป็นของดองจะไม่มีใช่ไหม
เอามา
ถ้าเป็นซาซิมิจะเอา
วัยรุ่นไม่กินกันเหรอ
รู้น้อยทำน้อยรู้มากทำมาก
เอาเอา มิวไหนบาซาบิ
ตอนนี้หอมเนี่ย
ไม่ได้เอามาครับ
ลืมเหรอ
ไม่ไม่ถ้าเป็นของดองจะไม่จะไม่เอา
อ๋อถ้าเป็นของดองจะไม่มีใช่ไหม
เอามา
ถ้าเป็นซาซิมิจะเอา
ป้อมอน อร่อยไหมคะ อันนี้กุ้งดอง
ตะเกียบพี่
น้ำจิ้มตะมุตะมิเนาะถ้วยน้ำจิ้มมาอีกนั่น อันเอ๋เอามาแบ่งเดี๋ยวตักเข้าไปข้างใน
แซลมอนไม่บอกมันแหลกคนเดียว
นวลพี่ก้องไปนั่งกินคนเดียวเลยน่ะ
ชื่อชื่อไง
เขามีชื่อเขา
ไปซื้อมา ไอ้โต้งซื้อ
มึงต้องมาขึ้นไฟก่อนนะ
หาถ้วยน้ำจิ้มก่อน นี่ไงถ้วยน้ำจิ้ม ป้อมอน อร่อยไหมคะ อันนี้กุ้งดอง
ตะเกียบพี่
น้ำจิ้มตะมุตะมิเนาะ
แล้วครับพี่เอ๋
ซอมอนซอ
ไอ้นี่มาด้วยอ่ะ
เนี่ยอยากกินเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กินแล้ว
เอาของเอาของชุดนี้นะเอาเช่ด้วย
ตังตัง
ถ้วยน้ำจิ้ม เอามาหยิบกุ้งแล้วมาหยิบเอากุ้งแล้วเด็กๆ กุ้งตัวโตโตมิวไหนบาซาบิ
ตอนนี้หอมเนี่ย
ไม่ได้เอามาครับ
ลืมเหรอ
ไม่ไม่ถ้าเป็นของดองจะไม่จะไม่เอา
อ๋อถ้าเป็นของดองจะไม่มีใช่ไหม
เอามา
ถ้าเป็นซาซิมิจะเอา
ใส่ เอาเอาไปใส่จาน
กิน
สุกแล้ว
บ่นว่า
นี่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  ยกไอ้อันนั้นออก
ไม่หมดเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้
ทำไมซี่คุณแม่เหรอ
ถ่ายไปให้คุณแม่เอา
รู้น้อยทำน้อยรู้
เอาเอา
ชื่อชื่อไง
เขามีชื่อเขา
ไปซื้อมา ไอ้โต้งซื้อ
แข็งแล้ว เหรอเนี่ย
คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็ได้พี่น้องเนาะสกิน
แข็งอยู่เต็มนะซื้อมาสองถุง
อันเดียวมัน เฮ้ยเต็มเลย เดี๋ยวเพราะว่ามันพริกเดี๋ยวไข่มันนั่น
มันจะหลุดเหรอ
โทษขออภัยพี่
เออชอบกิน
สวยๆค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอดูไปจ้านะจ้าไปจ้าไปจ้า
ลูกว่าว่าไปยาก
ทีมงานจะ